เอาละฮะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะผมขอแจ้งช่องทางที่ท่านจะสามารถโทรมาสอบถามกับอาจารย์ได้สดๆนะครับที่เบอร์ ศูนย์สอง นะครับ เก้าสามสี่ เก้าห้าหกหนึ่งถึงสอง นะครับแล้วเดี๋ยวขอโปรโมทอีกช่องทางหนึ่งนะฮะท่านก็คือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม ของเรานะครับ slash มงคลเก้านะฮะท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะครับสามารถฝากคำถามมาไว้ที่ช่องทางนี้ได้เลยครับและก่อนอื่นนะฮะเรามีคำถามจาก Facebook นะครับจากคุณฤทธิชัยนะครับชิงชัยนะครับอาจารย์ครับผมเกิดปีมะโรงนะฮะปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ประตูรั้วควรทาสีอะไรดีครับโดยทิศหลังบ้านของผมเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ องศาครับอาจารย์
ครับผมหน้าบ้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ใช้สีเขียวนะครับเขียวอ่อนๆสามารถทำได้เสร็จแล้วไม่ถามผมว่าในบ้านใช้สีอะไรหลังบ้านธาตุทองนะครับใช้สีขาวควันบุหรี่หรือขาวงาช้างก็ได้
อ่า ครับ อาจารย์แถมให้ด้วยเลยนะครับโอ้โหต้องขอบคุณคุณฤทธิชัยมากนะฮะที่ถามกับทางรายการมาครับนี่เรามีสายเข้ามาแล้วครับผู้โชคดีนะครับได้เข็มทิศนะครับสายแรกครับสวัสดีครับ
จ้า นะครับ จ้า ครับ
สวัสดีครับ
แม่ถามเขาว่าเนี่ยทิศตะวันออก
อ๋อทิศตะวันออกครับสวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ไปฟังเปิดฟังแม่ฟังไม่ได้
ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณคือผู้โชคดีนะครับสายแรกครับคุณอะไรครับ
คุณนีค่ะ
คุณนีฮะถามอาจารย์เกี่ยวกับอะไรครับผม
อ๋อจะถามอาจารย์ว่าเอ่อหน้าบ้านประมาณสองร้อยเจ็ดสิบองศา ถึงสองร้อยแปดสิบองศาเนี่ย
ครับ
อยากถามอาจารย์ว่า
โอ้โห
จะต้องทำยังไงบ้างคะ
จะทำอะไรครับ
ดีไหมคะถามอาจารย์เนี้ยแล้วก็เคยเห็นอาจารย์บอกว่าต้องแขวนโลหะหกแท่งใช่ไหม
ดีหรือไม่นะฮะ
อย่างนี้นะปีนี้เนี่ยนะครับปีนี้ดาวห้าเข้ากลาง
ค่ะ
ถ้าคุณถามถึงเรื่องดาวประจำปีนะ เนี่ย
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่หน้าบ้านคุณหันไปทิศอะไรนะ
เออเอาเข็มที่อย่างที่อาจารย์บอกค่ะหันข้างเข้าบ้านแล้วยิงเข้าไปเนี่ย
ครับ
อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบองศา
อ๋อสองร้อยเจ็ดสิบนะครับหน้าบ้านเนี่ย อ่าเก้าสิบองศานะครับ
ค่ะ
หลังบ้านสองร้อยเจ็ดสิบนะฮะให้แขวนโมบาย หกแท่งที่ตรงหน้าบ้านเพราะว่าอะไรคุณมาดู
ฮัลโหลค่ะค่ะ
ครับ
อ่าคุณดูนะ
ค่ะ
หลังบ้านตะวันตกสองร้อยเจ็ดสิบหน้าบ้านตะวันออกเก้าสิบปีนี้ดาวสามอยู่หน้าบ้านดาวสามคือดาวแห่งการทะเลาะเบาะแว้ง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอ่าเห็นไหมฮะ
นี่ครับ
แขวนโมบาย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะเพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งและแถมอีกนิดนึงกันละกันนะครับ
หัน
ให้ตั้งนะครับกิเลนสองตัวนี่หน้าบ้าน
ครับ
อะไรนะคะเดี๋ยว
กิเลนครับกิเลน
สองตัวตั้งไว้ตรงไหนคะ
ตรงหน้าประตู
หน้าประตูทางเข้าบ้าน
ใช่
ตั้งเพื่ออะไรครับอาจารย์ครับ
สองตัวตั้งไว้ขนานกัน
ไม่อยู่ตรงขวาตวงซ้ายตวง
อ่าตัวซ้าย
เพราะว่าอะไร
และโมบายนี่แขวนตรงไหนคะอาจารย์
โมบายแขวนเหนือบ้านไงพี่
เหนือประตูบ้านที่จะเข้า
ใช่ใช่นะครับ
โมบายกี่แท่งคะอาจารย์
หกแท่งครับ
หกแท่งนะคะ
อ่า
สาเหตุที่ใช้กิเลนเพราะอะไรหน้าบ้านคุณหันไปทิศอสูรร้ายประจำปี
โอ้
อ๋อ
นะเสร็จแล้วทิศตะวันตกเฉียงใต้ให้แขวนน้ำเต้าทองเหลืองไว้อันหนึ่ง
ครับ
ตะวันตก
เฉียงใต้
ใต้เหรอคะ
แขวนน้ำเต้าทองเหลือง เพราะว่าตรงนี้เป็นพลังงานแห่งความเจ็บป่วยเอาน้ำเต้าทองเหลืองดูดมาเลย
ตะวันตกเฉียง
ครับ
ตะวันตกเฉียงใต้แขวน
น้ำเต้าทองเหลือง
ครับ
อ่า
ครับผม
อ่า
โอเคนะครับ
ครับผมคุณนีได้
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
รับคำตอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรสงสัยนะครับ
ค่ะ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 ขอบคุณมาก
ถามอาจารย์หลังไมค์ได้นะครับ
จ้า
ที่เบอร์
ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ นะฮะสี่ห้าหก
ครับผม
หนึ่งหกเจ็ดสี่ นะครับผม แล้วเรามีสายต่อไปนะครับคุณปิยะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณปิยะ
ปิปิยพรค่ะ
อาปิยะพร
อ๋อ คุณปิยพรนะครับผม
ค่ะ
ขออภัยครับพูดชื่อ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผิด
อาจารย์คือประตูรั้วบ้านนะคะตรงกับประตูตัวบ้านค่ะแต่แต่หน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศเหนือ ไม่ทราบว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
หน้าบ้านหันทิศเหนือใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลังบ้านทิศใต้
ค่ะ
อาคุณจะถามอะไรผมครับ
คือว่าแบบ เหมือนที่บ้านตอนนี้แบบว่าเวลาชอบมีแบบปัญหากับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำเราจะแก้อะไรได้มั่งไหมอะค่ะ
จะแก้ยังไงได้บ้างนะครับมีปัญหากับเพื่อนเพื่อนบ้าน
ครับ
เพื่อนบ้านคือแบบเหมือน ใช่แล้วก็ทางทางซ้ายบ้านหนูเนี่ยจะเป็นสามแพร่งแล้วสามแพร่งนี่จะ
ทางสามแพร่ง
เอาอย่างนี้เราแก้เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนเนี่ยพฤติกรรมของเพื่อนบ้านบางครั้งเนี่ยนะครับจิตใจคนเราไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
นี่
จำไว้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ยอมได้ก็ยอมหยวนได้ก็หยวนนะครับ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปต่อสู้นะครับในทางฮวงจุ้ยเขาบอกนะฮะ อย่าอย่าสร้างศัตรูนะครับต้องสยบ ไม่ใช่อย่าสร้างศัตรูนะครับต้องเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรอ่ะ
ค่ะ
ทางสามแพร่งคุณใช้กระจกโค้ง
ครับ
นะครับกระจกโค้งรู้จักไหมครับ
กระจกโค้ง รู้จักค่ะ
ตั้งรับไว้ก่อนมาแบบนี้นะครับ
ตั้งไว้ตรงมุมบ้านเหรอคะ
เอาไว้ตรงที่มันตรงกับทางสามแพร่งคุณน่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับกระจกโค้ง เอาไว้สลายพลังที่ไม่ดี
ครับ
พลังแห่งความเจ็บป่วยต่างๆ
อ๋อ
แต่นะครับเพื่อนบ้านเรือนเคียงเนี่ยนะมันเป็นกันทุกที่อะคุณ นะฮะเพียงแต่ว่าเราตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆทีนี้ฮวงจุ้ยจะดีหรือไม่ดีต้องรู้จักทิศทางองศาก่อนนะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาแก้กันนะจ้ะ
เอาละครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวผมมีคำถามจาก Facebook มานะฮะ ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ จากคุณนิรันดร์นะครับ เขาบอกมาว่านะครับ อาจารย์มงคลครับ ผมเกิดปีมะเส็งฮะ อยากจะทาบ้านเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทาสีอะไรนะครับ รบกวนอาจารย์ตอบหน่อยครับผม
หลังบ้านทิศอะไรล่ะครับพี่
ไม่ได้บอกมานะครับคุณนิรันดร์นะฮะ
คืออย่างนี้เอาถ้าปีมาถ้าหลังบ้านคุณทิศใต้นะ
ครับ
อาจใช้สีไม้เกิดไฟใช้เขียวอ่อน
อืม
อ่าถ้าหลังบ้านทิศตะวันตกธาตุทองใช้ขาวควันบุหรี่ ถ้าหลังบ้านทิศเหนือใช้ขาวอมฟ้าฟ้า
ฮะ นี
ถ้าหลังบ้าน่ทิศตะวันออกใช้ขาวอมเขียวเขียว
ครับ
นะครับถ้าออกเฉียงใต้ใช้ขาวอมเขียวเขียวถ้าทิศตะวันตกเฉียงเฉียงใต้ใช้ขาวครีมครีมขาวงาช้าง
ฮะ
นะครับหรือตะวันตกเฉียงเหนือก็ขาว
อ่า
ขาวควันบุหรี่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นทิศธาตุโลหะ
ครับ
เข้าใจไหมครับ
นี่อาจารย์
จ้า
แถมให้ทุกสีทุกท่าเลยนะครับผม
ทุกสีทุกธาตุในหลักของเบญจธาตุครับ
นี่นะครับต้องขอบคุณคุณนิรันดร์นะที่ทำให้ทุกคนได้ความรู้นะครับครับผม
จ้า เสร็จแล้วนะครับเอ่อ
เห็นว่าอาทิตย์หน้าอาจารย์จะแอวเหนือนะฮะเยี่ยมเยียนชาวเจียงไฮ้นะครับ
ไปแถววัดร่องขุนนะครับ
ครับผมใครที่เป็นแฟนคลับอาจารย์นะฮะที่อยู่ทางด้านทางภาคเหนือนะครับก็
จ้า เจียงไฮ้เจ้า
เจียงไฮ้เจ้าก็มาสวัสดีกับอาจารย์ได้นะเจ้านี่นะครับ
เจียงไฮ้เจ้า ครับ ไป
นะฮะ
ทักทายกัน
ครับ
ได้นะครับที่จังหวัดเจียงไฮ้เจ้าแล้วเพราะว่าจะเดินทางวันพุธนี้นะเจ้าก็ถ้าท่านใดสนใจหรืออยากจะคุยกับอาจารย์ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
คนนี้ไม่มีตัวปลอมและเป็นคนที่กล้าให้นะครับให้จนหมดตัว
ครับ
แล้วก็ใครมีปัญหาโทรมาปรึกษานะครับได้ไม่ต้องกลัวบางคนโทรมากลัวกลัวอย่ากลัวนะครับเนี่ย
อ่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับสี่ห้าหก
ครับ
หนึ่งหกเจ็ดสี่ นะฮะโทรมาได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการโทรมาปรึกษานะครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับ
แต่สำหรับ อ่ามีครับผม
เดี๋ยวก่อนใช่มีอีกหนึ่งคำถามครับอาจารย์จากคุณชัยวัฒน์ขวัญชุมนะ
จ้ะ คุณชัยวัฒน์
ถามอาจารย์ครับบ้านผมเนี่ยไม่มีประตูหลังบ้านเป็นอะไรไหมครับอาจารย์พอดีบ้านผมเป็นบ้านจัดสรรนะครับ
คือบางครั้งเนี่ยอย่างบ้านตึกแถวมันก็ไม่มีประตู
ครับ
นะฮะ
ฮะ
ทีนี้ให้คุณทำลูกลมไว้ก็ได้ลูกหนึ่ง
ลูกลมนะฮะ
อ่าหรือว่านะฮะช่องระบายระบายลมก็ได้
ครับ
เขาบอกว่ากินเข้าไปต้องมีการถ่ายบ้างอ่าอย่างนั้นก็ได้อย่างตึกแถวเงี้ยทำประตูข้างไม่ได้บางคนบอกเอาประตูหลอกมาตั้งไว้ได้ไหมไม่ได้นะคุณนะ
อืม ครับ
ทำเป็นลูกลมที่ระบายอากาศแต่ต้องอยู่ในดาวที่มันเป็นลาภคุณต้องเดินดาวดูก่อนว่าเป็นตำแหน่งดาวเก้าไหมหรือเป็นตำแหน่งบารมีวิบัติบารมีวิบัติขึ้นไหวได้
ฮะ ครับ
เสร็จแล้วนะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมถึงบอกว่าความรู้ที่ดีต่างๆเนี่ย นะครับหาได้จากตำราก็จริงอยู่แต่ความรู้ที่ดีนะครับ
ใช่ ครับ
ควรที่จะมีครูบาอาจารย์ในการที่จะแนะนำสั่งสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอขอบคุณลิขิตชะตาพยากรณ์เขาบอกว่าดวงบ้านก็อย่างหนึ่งดวงชะตาชีวิตก็อย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
เราอย่าประมาทกับชีวิตแต่การเลือกซื้อบ้านที่ดีนะครับเวลาดวงชะตาคุณถดถอยเราสามารถเอาฮวงจุ้ยบ้านมาเสริมได้ไม่ให้ตกลงถึงถึงศูนย์
นี่ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่เจ็ดนะครับกรกฎาคมติ้ดต่อกับคุณไก่นะครับศูนย์
กรกฎาคมนี ครับ
แปด เก้า เก้า สอง สอง สาม สาม หก แปดวันนี้
วันนี้นะฮะทางรายการครับเรียกได้ว่าเนื้อหาเนี่ยเข้มข้นเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศเขี่ยสัวนะฮะแล้วก็เป็นองศาบ้านนะครับท่านไหนที่สนใจนะฮะแล้วก็อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถนะฮะมาศึกษากับเราได้ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้นะฮะณโรงแรมอเล็กซานเดอร์นะครับผมแล้วว่าอาทิตย์หน้านะครับอาจารย์จะเดินทางไปเชียงไฮ้ผมย้ำอีกครั้งนะฮะใครเป็นแฟนคลับของอาจารย์ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมกุลธรมงคลประพฤตินะฮะและท่านอาจารย์มงคลมงคลประพฤติจะต้องลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา
ครับ
สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับทางช่องทาง เอ็ม วี ที วี Variety News นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ